พุทธคยาหนึ่งในพุทธสังเวชนียสถานแห่งนี้เป็นที่รวมศรัทธาของมหาชนมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเรื่อยมารวมเวลากว่า 2,000 ปีเป็นสถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่แห่งนี้จึงมีความสำคัญในฐานะหนึ่งในสี่สังเวชนียสถานที่มีบรรดาพุทธศาสนิกชนมาแสวงบุญมากที่สุดตามที่องค์พระศาสดาทรงอนุญาตไว้ในมหาปรินิพพานสูตรว่าให้พุทธบริษัททั้งหลายจาริกมาเพื่อปลงธรรมสังเวชได้เหมือนกับสังเวชนียสถานอีก3แห่งคือลุมพินีสถานที่ประสูติสารนาถสถานที่แสดงปฐมเทศนาและกุสินาราสถานที่ดับขันธปรินิพพาน ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่เมื่อสักครู่นะคะน้องนุ่นก็เล่าไว้ว่าวันนี้เรามีข่าวดีนะคะสำหรับทางรายการซึ่งก็จะเป็นการเชิญชวนทุกท่านร่วมทำบุญการกุศลครั้งยิ่งใหญ่ของคนไทยค่ะ
และตอนนี้ค่ะเราอยู่กับอาจารย์ทั้ง 3 ท่านค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์บวรศักดิ์อุวันโน อาจารย์วิษณุเครืองาม และอาจารย์เผ่าสุวรรณศักดิ์ศรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ถือว่าเป็นเกียรติกับทาง Proud Night มากเลยนะคะที่อาจารย์ทั้ง3ท่านถือว่าเป็นตัวแทนของโครงการที่เรียกว่าโครงการหุ้มทองคำยอดฉัตรพระมหาเจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดียเลยก่อนอื่นคงต้องถามอาจารย์บวรศักดิ์นะคะถึงโครงการนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยที่มามันเป็นไงคะอาจารย์คะ
เมื่อปีที่แล้วนี่คงจำได้นะครับว่าเป็นปี 2,600 ปีพุทธชยันตี เป็น 2,600 ปีที่พระพุทธเจ้าชนะกิเลส ซึ่งถือกันว่าเป็นพญามารตัวใหญ่ แล้วก็ตรัสรู้ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นหนึ่งในสังเวชนียสถาน4แห่ง แล้วสถานที่แห่งนั้นเนี่ยกษัตริย์อินเดียเคยไปสร้างวิหารเอาไว้ให้คือพระเจ้าอโศกมหาราช ต่อมาก็กษัตริย์อินเดียอีกองค์หนึ่งคือพระเจ้าหูวิชกะก็ไปสร้าง แล้วก็พระเจดีย์ตรงนั้นก็เป็นพระมหาโพธิเจดีย์เพื่อเป็นพุทธบูชาแก่พระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ที่นั่น แล้วไม่ใช่เฉพาะพระพุทธเจ้าพระองค์นี้นะครับ พระพุทธเจ้าในอดีตอีก3พระองค์ คือพระเจ้ากกุสันโธพระเจ้าโกนาคมพระเจ้ากัสสปะก็ตรัสรู้ที่นั่นก็เลยคิดกันว่าสมควรที่คนไทยจะไปร่วมกันทำอะไรสักอย่างหนึ่งถวายเป็นพุทธบูชาในโอกาสที่ครบ 2,600 ปีพุทธชยันตีดร.กฤษดากับคุณปรีชาคุณสมานเนี่ยนะครับเขาก็คิดกันถ้าหากว่าเราถือโอกาส
ค่ะ
2,600 ปีที่พระเจ้าตรัสรู้แล้วก็ในโอกาสที่สมเด็จพระสังฆราชพระชันษาครบ100 ปีเนี่ยทำการใหญ่ให้คนไทยเอาทองคำไปหุ้มยอด ฉัตรพระมหาโพธิเจดีย์ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ เป็นศักดิ์ศรีของประเทศไทยของคนไทยทั้งชาติว่า ได้ร่วมกันทำถวายพระเจ้า
นี่คือที่มาของจุดเริ่มต้นของโครงการนี้โอ้ฟังดูเหมือนต้องใช้เวลานานกว่าขั้นตอนจะมาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับ ดร.มหากฤษดาสิริวัฒโนกับคณะเนี่ยใช้เวลาอยู่ปีกว่า
ค่ะ ปีกว่าทีเดียว
แล้วก็ได้อนุญาตมาวันนี้ก็คิดว่าเราจะทำแล้วก็น่าจะทำให้เสร็จภายในเดือน ตุลาคมนี้ครับ
ค่ะ
ในประเทศไทยก็มีวัด หรือว่าสถานที่สำคัญทางศาสนาค่อนข้างเยอะ ทำไมเราไม่ทำในประเทศแทนต้องไปไกลถึงที่นู่นนะคะ
ข้อที่หนึ่งก็คือมันเป็นความจำเป็น เพราะว่า พระมหาโพธิวิหารหรือโพธิคยาหรือพุทธคยาไปตั้งอยู่ที่อินเดีย เป็นที่ที่เสด็จตรัสรู้ ข้อที่สองที่จะต้องประกอบด้วยก็คือว่าธรรมเนียมการที่จะแผ่ทองให้บางและไปหุ้มยอดฉัตรหรือแม้แต่หุ้มปรียอดเจดีย์นั่นนะ มันเป็นธรรมเนียมเป็นคตินิยมของคนเอเชียอยู่ช้านานแล้วมิฉะนั้นก็คงจุดธูปจุดเทียนปักแล้วก็คงพอแล้วล่ะไปดูพระมหาเจดีย์ชเวดากองเขาก็หุ้มทองไปดูยอดพระบรมธาตุที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็หุ้มทองหรือแม้แต่เจดีย์วัดช้างให้หลวงพ่อทวดที่ปัตตานี ก็หุ้มทองนี่เป็นธรรมเนียมของการแสดงความเคารพสูงสุดที่มนุษย์จะพึงกระทำต่อสิ่งที่เคารพสักการะได้ เพราะว่ามันมาเจือสมกับเหตุผลที่3ว่าเราถือว่าทองนั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสูงสุดฉะนั้นจะเห็นว่าอะไรที่สำคัญเนี่ยเราจะต้องเทียบกับทองทั้งนั้น
ค่ะ
แผ่นดินที่มีคุณค่าเราเรียกว่าแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเราไม่เคยเรียกแผ่นดินเพชรนะ <laughs> บ้านเมืองสองแห่งจะต้องเจริญสัมพันธไมตรีเราก็บอกว่าเป็นสุวรรณปัตภีเดียวกันจารึกพระนามพระมหากษัตริย์ธรรมเนียมโบราณก็ให้จารึกลงบนแผ่นทองคำที่เราเรียกว่าสุพรรณบัตรเพราะฉะนั้นครั้งนี้เมื่อเราจะต้องแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าจะทำอะไรก็คงไม่สมเท่ากับเอาทองคำเนี่ยไปถวายทีนี้จะไปวางไว้เฉยๆก็กระไรอยู่
ค่ะ
ก็ดีที่สุดก็คือแผ่ให้บางและไปหุ้มส่วนที่สูงที่สุดของพระมหาเจดีย์
ไปหุ้ม คือบนยอดเลย
ที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของชาวพุทธ
ค่ะ
และไม่มีสิ่งใดจะสูงไปกว่านั้นอีกแล้ว
ค่ะมาถึงกรรมวิธีเราพูดกันถึงเรื่องของทองที่จะนำไปหุ้มเนี่ยนะคะ เห็นเขาบอกใช้ตั้ง250กิโลทีเดียวนี่เราจะมีกรรมวิธียังไงถึงจะนำขึ้นไปหุ้มบนยอดฉัตรนะ
เดิมเนี่ยนะครับตอนที่เริ่มโครงการเนี่ยก็ทาง
ค่ะ
คณะกรรมการก็ให้ผมลองประมาณการ
ค่ะ
ว่าทองคำเนี่ยจะใช้สักเท่าไหร่
ค่ะ
เนื่องจากเรายังไม่ได้ไปรังวัดยังไม่ได้ไปสำรวจของจริงเนี่ยเราก็กะประมาณคร่าวๆว่าสัก
ค่ะ ว่า
พื้นที่
ค่ะ
ทองเนี่ยประมาณสัก20ตารางเมตร
20ตารางเมตรค่ะ
มันก็ออกมาประมาณ200กิโล
ค่ะ
โอ้ก็เยอะนะ
นะครับแต่พอขึ้นไปสำรวจจริงเมื่อต้นเดือนเมษาเนี่ยเราตั้งนั่งร้านสูงตั้ง51เมตรนะครับ แล้วเราก็เอาช่างที่จะทำทองเนี่ย
อืม ค่ะ
ไป รังวัดของจริงเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราไปรังวัดมาเนี่ยก็เห็นว่าพื้นที่เนี่ยมันมากกว่าที่เราประมาณการไว้
ที่เราคิดไว้ค่ะ
ที่สำรวจล่าสุดที่ออกมาเนี่ยประมาณ 27.5 ตารางเมตรนะครับ
โอ้
เราใช้ ทองคำเนี่ยไปรีดเป็นแผ่นในความหนา2ความหนาด้วยกันก็คือที่ความหนา
ค่ะ
0.5 มิลลิเมตร กับ 0.3 มิลลิเมตร
ค่ะ
ถ้าเราใช้หนากว่านั้นเนี่ยยิ่งเปลืองมากกว่านั้นนะฮะแต่ว่า
โอ้ วางหน่อย <laughs> ค่ะ
ก็ปรึกษากับทา งช่างที่จะทำแล้วว่าความหนาขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็เหมาะสมแล้วนะครับคำนวณล่าสุดเนี่ยออกมาใช้ทองเนี่ยประมาณ250 กิโลกรัม
กิโลกรัมนะคะ
นะฮะเป็นความหนาซึ่งเราคิดว่าเมื่อหุ้มไปแล้วเนี่ย จะอยู่จีรังยั่งยืนเลยเพราะว่าทองคำเนี่ยอยู่ตากแดดตากฝนเนี่ยไม่เป็นสนิมนะครับมีแต่ความแวววาวแล้วเราใช้ทองคำซึ่ง
อืม ค่ะ
มีเปอร์เซ็นต์ 96.5 นะครับค่อนข้างสูงจากที่ผู้มีจิตศรัทธา
อืม
ทำบุญถวายทองมาไม่ว่าจะเป็นทองรูปพรรณทองแท่งเนี่ยนะฮะเราก็จะนำไปหลอมให้เป็นทองแท่งแล้วก็นำไปเข้าเครื่องรีด ในความหนา2ความหนาที่เรียนมาแล้วเนี่ยนะเป็นแผ่นยาวเลยนะฮะยาวประมาณเมตรกว่าเนี่ยนะครับแล้วเราก็จะไปเข้ารูปนะฮะไปพับเข้ารูปเพราะเราทำหุ่นจำลองเสร็จแล้วเ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ท่าของจริงเลยหลังจากวัดเสร็จเราเอามาทำหุ่นจำลอง
ค่ะ
นะฮะขณะนี้หุ่นจำลองเสร็จแผ่นทองที่จะเริ่มทำเนี่ยเรารีดมาเรียบร้อยแล้วรอแต่เริ่มสตาร์ท
เอ๊ะเรารับบริจาคทองหรือเงินคะ
ทั้งเงินทั้งทองครับคุณตั๊กครับ
หรือสตังค์ อ๋อทั้งเงินในกระเป๋าเนี่ยนะเงินแบงค์เนี่ยนะแล้วก็ทองด้วยตอนนี้เราได้ไปสักประมาณไหนคะอาจารย์คะ
ครับ คือที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ได้ทองคำ 85.831 กิโลกรัมแล้ว
อืม
เป็นเงินเนี่ยนะครับ 23,855,145 บาทเราเชิญท่านผู้ว่า อดีตรักษาการผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน
อ๋อค่ะ
คุณพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสและคณะเป็นคนมาดูแลเรื่องนี้เพื่อให้เกิดความโปร่งใส
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ถ้าท่าน ผู้ชมมีจิตศรัทธาจะบริจาค
ค่ะ
เดินเข้าไปในธนาคารกรุงไทยสาขาไหนก็ได้ธนาคารกรุงเทพสาขาไหนก็ได้ธนาคารออมสินสาขาไหนก็ได้ บอกว่าจะขอบริจาคหุ้มทองคำยอดฉัตรพระมหาโพธิเจดีย์ เขาก็จะโอนเงินให้ท่านเลยต่อไปก็จะมีการบริจาคที่วัดบวรในวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับ
อืม
วันที่ 15 สิงหาแล้วก็วันที่ 26 กันยา ท่านผู้ชมก็ไปบริจาคได้กับสมเด็จพระวรรณรัตน์และศาสตราจารย์นายแพทย์เกษมวัฒนาชัย
ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะคะที่ ท่านอาจารย์ทั้ง3ท่านนะคะนำเสนอคุณผู้ชมเรามาร่วมกันทำบุญมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่นี้กันนะคะซึ่งโครงการนี้ก็คือโครงการหุ้มทองคำยอดฉัตรพระมหาเจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดียเรายังรอที่จะให้ทุกท่านมีส่วนร่วมในกุศลครั้งนี้นะคะขอบคุณสำหรับอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโนอาจารย์วิษณุเครืองามและอาจารย์เผ่าสุวรรณศักดิ์ศรีขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ และสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนค่ะ เพราะเดี๋ยวคุณเปิ้ลจะกลับมาพร้อมกับประเด็นร้อนที่ผู้หญิงอยากรู้สักครู่เดียวค่ะ
ก็จงพราววาวพราวดาวดังดวงดาวสอง